เปิดความรวยแยม ธมลพรรณ์ อดีตนางเอกชื่อดัง ให้เป็นบุญตา ก่อนโดนยึดทรัพย์สิน เจ็ดร้อย ล้านบาท ต้องบอกเลยว่าชีวิตดีดุจเจ้าหญิง วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดความรวยของแยม ธมลพรรณ์ อดีตนางเอกดัง ก่อนโดนยึดทรัพย์สิน เจ็ดร้อย ล้าน งานนี้ถึงบางอ้อ รู้แล้วทำไมรวย กลายเป็นข่าวใหญ่ของวงการบันเทิงไทย เมื่อแยม ธมลพรรณ์ อดีตนางเอกละครพื้นบ้านจักรๆวงศ์ๆ ถูกกองปราบบุกจับตัวเธอและสามี พร้อมกับพวกในข้อหาร่วมกันเผยแพร่ภาพสื่อลามกอนาจาร ร่วมกันจัดให้มีการเล่น หรือชักชวนผู้อื่นให้พนันออนไลน์ สมคบเพื่อกระทำผิดฐานฟอกเงิน และร่วมกันฟอกเงิน โดยทั้งนี้ยึดทรัพย์กว่า เจ็ดร้อย ล้านบาทโดยภายหลังจากการจับกุม พนักงานสอบสวนกองปราบได้คุมตัวแยม ธมลพรรณ์และสามี และนายเชษชัย ซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาในคดี เปิดเว็บพนันออนไลน์ และเว็บหนังเถื่อน ส่งฝากขังยังศาลอาญา พร้อมกับยื่นคัดค้านการประกันตัว เนื่องจากเห็นว่าคดีดังกล่าว มีมูลค่าความเสียหายสูงและก่อนหน้านี้หลายคนคงทราบกันดีว่า สาวแยม ธมลพรรณ์นั้น มีชีวิตที่หรูหราดุจเจ้าหญิง เนื่องจากเธอนั้นมักจะอัปเดตชีวิตที่อยู่กับคฤหาสน์หรูหรา รถซูเปอร์คาร์หรูที่นับคันแทบไม่ถ้วน วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเปิดความรวยของสาวแยม อดีตนางเอกดังให้เป็นบุญตา ก่อนโดนยึดทรัพย์ เจ็ดร้อย ล้าน เพราะเมื่อเห็นแล้วจะถึงบางอ้อ รู้แล้วทำไมรวยงานนี้ชีวิตของเธอจะอู้ฟู่หรูหราขนาดไหนนั้น ตามไปชมพร้อมกันเลยค่ะ